ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
รอบรู้สังคม สวัสดีค่ะ พบกับสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กับครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวง ยังคงอยู่กับเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์ประเทศไทย ต่อเนื่องจากตอนแรกที่จบลงที่ภูมิศาสตร์ประเทศไทยภาคเหนือ และในวันนี้มาต่อกันภาคที่เหลือกันค่ะ ยังคงจุดประสงค์เดียวกับตอนแรกนะคะ คือการเรียนรู้ลักษณะทางกายภาพของแต่ละภาคของประเทศไทยโดยต่อกันที่ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ค่ะ ตอนนี้พบกับครูไกด์ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับครูไกด์ในวิชาสังคมศึกษาครับระดับชั้นม.ปลายนะครับวันนี้นะครับครูไกด์จะนำเสนอเรื่องของสรุปสาระสำคัญของภาคกลางนะภาคกลางเนี่ย เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะฮะเป็นที่ราบที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยเหตุผลสำคัญก็คือว่าแม่น้ำมีตะกอน แม่น้ำมีตะกอนพัดความอุดมสมบูรณ์ มาจากภาคเหนือใช่ไหมครับตกตะกอนบริเวณปากแม่น้ำเพราะฉะนั้น ภาคกลางจึงเป็นภาคที่ มีความหนาแน่นของประชากรเยอะ โดยเฉพาะหัวเมืองใหญ่ๆใช่ไหมครับกรุงเทพสมุทรปราการนะฮะนนทบุรีปทุมพวกนี้ก็คือมีความสำคัญนะฮะเป็นเขตอุตสาหกรรมเป็นเขตที่คนอาศัยอยู่เยอะนะครับเหตุผลก็คือมันมีแม่น้ำ แม่น้ำเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตแม่น้ำที่เข้าสู่ภาคกลางเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนนะครับแม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำบางปะกงเห็นไหมครับคือมันเยอะครับน้อง ผู้เรียนมันทำให้ภาคกลางเนี่ยเป็นภาคที่น่าสนใจอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเป็นบริเวณที่มีแหล่งปลูกพืชนะปลูกพืชผักปลูกข้าวนะครับเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำของไทยเนาะนะครับอ่ะต่อไปครับ ภาคกลางไปละ ต่อไปเราดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือ ภาคอีสานของเรา ครูไกด์จะสรุปเลย ภาคอีสานของประเทศไทยเนี่ย แวบแรกผู้เรียนต้องนึกถึงความแห้งแล้ง เหตุผลสำคัญที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันมีความแห้งแล้งเนี่ย มันเป็นเพราะดินเนี่ย ดินของภาคอีสานเนี่ยเป็นดินที่ไม่อุ้มน้ำมันเป็นดินทรายเห็นไหมไม่อุ้มน้ำต้องเป็นดินทราย แล้วหลายคนว่าอีสานฝนไม่ตกเหรอคุณครูอีสานฝนตกเยอะฮะแต่ดินของเขาต่างหากที่ไม่อุ้มน้ำดินก็เป็นดินทราย เมื่อเป็นดินทรายแล้วการเพาะปลูกอะไร มันก็ทำลำบาก อีกทั้งสิ่งที่ทำให้อีสานเนี่ยประสบปัญหาอีกนอกจากดินเป็นดินทรายแล้วดินยังเค็มอีกครับเป็นดินเค็มดังนั้นอีสานเนี่ยจึงกลายเป็นภาคที่ มีการอพยพของประชากรย้ายถิ่นเนี่ยมากที่สุดนะคือย้ายไปทำงานในกรุงเทพเห็นไหมครับแล้วก็กลับบ้านในช่วงที่ฤดูการทำนา อีสานเนี่ยหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีบริเวณที่ได้รับสมญานามว่าแห้งแล้งที่สุดในประเทศไทย ดินแดนนั้นเนี่ยก็จะเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้ ทุ่งกุลาร้องไห้ ถ้าเคยได้ยินกุลาเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่ง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มไทยใหญ่กลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มพ่อค้าคาราวานเล่ขายเป็นพวกนายฮ้อยครับ แล้วทำนาบริเวณนี้ค้าขายบริเวณนี้ก็รู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้ มันมันเหนื่อยนะครับ มันเพาะปลูกอะไรไม่ได้ ครอบคลุมอยู่ห้าจังหวัด ควรจะจำให้ได้นะห้าจังหวัดนี้นะครับ จังหวัดแรก จังหวัดนี้คือร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะฮะ จังหวัดที่สองครับ ให้เดา ช้างเยอะ ช้างเยอะ สุรินทร์นะฮะ จังหวัดที่สามครับ อุ้ย ประเพณีของเขานี่มีความสำคัญมาก ขอฝน ยโสธรใช่ไหมครับ บุญบั้งไฟ ยโสธร อ่า จังหวัดที่สี่ ศรีสะเกษครับ และจังหวัดสุดท้ายก็คือสารคาม น้ำมหาสารคาม ห้าจังหวัดเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่เรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้ แต่รัฐบาลส่งเสริมครับ ให้ปลูกพืชอยู่หนึ่งตัว นั่นก็คือข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิเนี่ยเป็นพืชที่ทนความเค็มครับ และบริเวณตรงเนี้ยถือว่าเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิเป็นอันดับ ครูไกด์คิดว่าอันดับหนึ่งอะที่มีคุณภาพของไทยนะครับ ภาคกลางก็สู้ไม่ได้ เพราะข้าวหอมมะลิของร้อยเอ็ดเนี่ยหอมมากนะฮะ หอมจริงๆ หอมเหมือนดอกมะลิจริงๆนะครับ และหลายคนคิดว่าอีสานแห้งแล้ง ใช่แห้งแล้งเพราะดินมัน มันไม่อุ้มน้ำใช่ไหม แต่เขากลับมีแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะ แม่น้ำแห่งนี้ก็คือแม่น้ำชีครับ แม่น้ำชีเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ก็ถือกำเนิดที่บริเวณเทือกเขาเพชรบูรณ์นะฮะ แม่น้ำชีก็จะไหลลงแม่น้ำมูล และแม่น้ำมูลเนี่ยก็จะไหลลงแม่น้ำโขง เห็นไหมฮะ ชีไหลลงมูล มูลไหลลงโขง เป็นสเต็ปการไหลนะครับ ผู้เรียนฮะ ครูไกด์จะมีทริคการจำ อ่า อ่า ผู้เรียนไปเจอว่าแม่น้ำชี ให้ผู้เรียนจำว่าชีก็คือผู้หญิง ผู้หญิง H H E เนี่ยตัว S ตัว H แล้วก็ตัว E ชีแปลว่าผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิงผมต้องยาว เพราะฉะนั้นผู้เรียนจำไว้เลยแม่น้ำชียาวสุดในไทย และแน่นอนนะฮะ ต้องมีการขับถ่ายขอโทษนะ ก็คือแม่น้ำมูลนะชีจะลงมูล แล้วมูลก็จะลงโขงต่อไป ไม่พอฮะ อีสานเมื่อมีแม่น้ำที่ยาวที่สุด แม่น้ำก็ต้องเกิดจากภูเขาใช่ไหม เกิดจากเทือกเขา เทือกเขาในภาคอีสานเนี่ยเขาจะวางแนวเหนือใต้และก็ด้านตะวันออกตะวันตก จินตนาการแผนที่ประเทศไทยภาคอีสานนะฮะ ภาคอีสานเทือกเขาแรกที่ต้องรู้จักเลยคือเทือกเขาเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์จะวางแนวเหนือลงใต้ อ่าถัดจากเพชรบูรณ์จะมีชื่อว่าเทือกเขาดงพญาเย็น เมื่อก่อนครับผู้เรียนเขามีชื่อว่าดงพญาไฟ นะครับแต่ความกลัวไงดงพญาไฟแบบคนก็ไม่กล้าเดินทางเงี้ยก็ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นดงพญาเย็นและบริเวณนี้ก็จะมีช่องเขาอะฮะเช่นปากช่องเลยมีช่องเขาในการเดินเดินทางค้าขายระหว่าง อีสานกับภาคกลางเนี่ยพวกนายฮ้อยใช้ช่องเขาตรงนี้แล้วบริเวณเนี้ยจะมีอำเภอหนึ่งเคยได้ยินอำเภอแก่งคอยไหม ซึ่งแก่งคอยเนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่า แร้งคอยนั่นเอง แร้งคอยแร้งคอยกินอะไรกินซากศพเพราะเมื่อก่อนการเดินทางมันต้อง ตายกันเยอะครับเพราะว่าเรื่องของไข้ป่านะพวก สัตว์มีพิษต่างๆถือว่าเป็น เทือกเขาที่มีความสำคัญของไทยนะมากๆก็คือดงพญาเย็นนะครับ พวกเขายงเขาใหญ่ใช่หมดเลยนะครับอ่ะถัดมาละเพชรบูรณ์ดงพญาเย็นต่อไปนะ การวางตัวของเทือกเขาในภาคอีสานจะมีแนวทางด้านตะวันตกตะวันออกอีก ชื่ออยู่เชียงใหม่ แต่ตัวอยู่อีสานนั่นคือเทือกเขาสันกำแพง ถัดจากสันกำแพงก็จะมีเทือกเขาพนมดงรัก แต่ถ้าคนกัมพูชาเนี่ยเขาจะเรียกว่า พนมดงเร็กและดงเร็กรอเรือแต่คนไทยเรียกว่าพนมดงรัก และตรงนี้นะฮะ เทือกเขาพนมดงรักเนี่ย จะมีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะเป็นที่ตั้งของปราสาทเขาพระวิหารนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยติดกับกัมพูชาเลยก็เป็นเรื่องพรมแดนนะครับที่ยังมีปัญหากันอยู่นะครับก็อยู่บริเวณนี้เลย พนมดงรัก แล้วอีกหนึ่งเทือกเขา ที่ไม่พูดไม่ได้นะครับผู้เรียน ก็คือเทือกเขาภูพาน เทือกเขาภูพานเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะจะเป็นแนว ที่แบ่งอีสานออกเป็นสองแอ่งด้วยกัน แอ่งแรกเรียกว่าแอ่งโคราช กับแอ่งสกลนครโดยมีเทือกเขาภูพานกั้นขวางแบ่งไว้เลย แอ่งโคราชประชากรก็อยู่อาศัยเยอะแอ่งสกลก็ประชากรก็น้อยกว่านะฮะก็จะมีเทือกเขาภูพานนี่แหละเป็นเป็นตัวแบ่งนะครับนี่คือภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ต้องรู้นะครับต่อไป ภาคตะวันตกบ้าง ภาคตะวันตกเนี่ยลักษณะที่สำคัญของภาคตะวันตกก็คือ คล้ายภาคเหนือ แต่มีบางส่วนที่ติดทะเลอ่า ภาคตะวันตกเนี่ย ลักษณะของภูมิประเทศก็คือภูเขาของเขาเทือกเขาของเขาเนี่ยจะเป็น เป็นหุบเขาที่มีความชันมีความสูงมีความแคบฮะ ดังนั้นแม่น้ำจะไหลเชี่ยว ลองเดาสิ เมื่อแม่น้ำไหลเชี่ยวภาคนี้แหละจึงมีการสร้างเขื่อนมากที่สุดมีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ดีกว่าไม่ใช่มากที่สุดมีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ในการผลิตกระแสไฟฟ้า เช่น เขื่อนภูมิพล อยู่จังหวัดตากเห็นไหมครับเขื่อนศรีนครินทร์ที่กาญจนบุรีเห็นไหมครับบริเวณนี้จะเหมาะในการสร้างเขื่อนนะเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ามากนะครับก็จะครอบคลุมอยู่ห้าจังหวัดนะภาคตะวันตกเนี่ยก็ไล่มาแต่ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ ประจวบไม่ได้อยู่ภาคใต้นะ ภาคใต้จะเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพร ในประตูสู่ภาคใต้คือคำขวัญของชุมพร โอเคนะ เราจะเจาะลึกฮะ ภูมิประเทศเหมือนที่ครูพูดเนี่ย ภาคตะวันตกเหมือนภาคเหนือเพราะฉะนั้นแนวเทือกเขาก็จะมีความสัมพันธ์กัน เริ่มตั้งแต่ถนนธงชัยนะครับ และจะมีอีกหนึ่งเทือกเขาที่โผล่มา ชื่อว่าตะนาวศรี เนี่ยตะนาวศรีเนี่ยเป็นเทือกเขาที่กั้นไทยกับพม่านะครับ ก็จะเป็นหุบเขานะครับและคำว่าหุบเขา น้ำไหลเชี่ยว ต้นกำเนิดแม่น้ำที่มีความสำคัญมากก็คือแม่น้ำแควน้อย กับแควใหญ่ นะครับแม่น้ำแควน้อยอีกชื่อหนึ่งเราจะเรียกว่า แม่น้ำไซโยกนะฮะ ผู้เรียนครับเวลาไปเจอแควน้อยครูไกด์มีทริคให้ผู้เรียนจำว่าแควน้อย น้อยโยกไปโยกมาตัวเล็กฮะไซโยกฮะแควน้อยคือไซโยก ดังนั้นแควใหญ่ก็เป็นแม่น้ำศรีสวัสดิ์ครับและทั้งสองแคว ก็จะไหลรวมกันเป็นแม่น้ำแม่กลองฮะ และแม่น้ำแม่กลองเนี่ยก็จะไหลนะครับลงอ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรสงคราม คุ้นๆไหม ดอนอะไรนะดอนอะไรนะ คนสมุทรสงครามต้องรู้จัก ดอนหอยหลอดนะครับ บริเวณปากแม่น้ำแม่กลองเลยปลาทูใช่ไหมอุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับนี่เลยนะครับที่สมุทรสงครามนะเป็นแม่เป็นปากแม่น้ำที่แม่น้ำแม่กลองไหลลงนะครับ และภาคตะวันตกเนี่ย เอ่อนอกจากจะมีแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่หรือแม่น้ำแม่กลองรวมกันแล้วเนี่ยมันยังมีแม่น้ำที่มีความสำคัญอีกนะครับเช่น แม่น้ำเมย เอาคุณแม่น้ำเมยไม่ได้อยู่ภาคเหนือหรอ คือแม่น้ำเมยเป็นแม่น้ำที่ไหลไปตะวันตกด้วยนะครับนั่นก็คือที่จังหวัดตากนะแม่น้ำเมยไหลลงแม่น้ำสารวินนะครับ มีอะไรอีกนะมีด่านนะที่ต้องมีความสำคัญอย่างมากเนาะ ด่านที่คนไทยเนี่ยอยากไปเห็นนะฮะครั้งหนึ่งที่เป็นพรมแดนนะฮะยุทธการกระทำยกทัพพม่ามาคือด่านพระเจดีย์สามองค์ที่กาญจนบุรีนะครับ ต่อไปฮะ ภาคตะวันออก ภาคนี้ต้อง ต้องทำความ เข้าใจนะภาคนี้ถือว่าเป็นภาคที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจโครงการ Eastern Seaboard ต่างๆโครงการพัฒนาภาคตะวันออกเนี่ย ก็จะเน้นที่จังหวัดชลบุรีเห็นไหมครับจังหวัด ระยองเนี่ยเราจะมาดูภาคตะวันออกนั้น เป็นภาคที่มี จี ดี พี สูงนะเพราะว่าเขามีทั้งผลไม้เขามีทั้งอุตสาหกรรมนะครับมีจังหวัดอะไรบ้างนะครับก็จะมีปราจีนบุรีครับฉะเชิงเทรา นะครับชลบุรี ระยองจันทบุรี ตราดและก็สระแก้วครับ จันทบุรีเนี่ยก็ชื่อว่าจันทบุรีต้องมีเทือกเขาไว้เลยครับเทือกเขาจันทบุรีอยู่ทางตอนกลางครับ ไล่ลงมาก็จะมีเทือกเขาบรรทัดเทือกเขาบรรทัดเนี่ยจะกั้นไทยกับกัมพูชา นะครับแล้วก็ ทำไมจันทบุรีถึง มี ผลไม้มีทุเรียนระยองนะครับตราดพวกนี้ก็เพราะว่าบริเวณนี้มันจะมีดินภูเขาไฟ ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเยอะ รสชาติอร่อยหวานหอมเพราะดินเขาดีครับท่องเที่ยวก็ได้ อุตสาหกรรมหนักก็มีอุตสาหกรรมหนักที่ไหนล่ะ นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองเห็นไหมครับ มีท่าเรือแหลมฉบังชลบุรีเห็นไหมครับภาคตะวันออกเลยเป็นภาคที่ มีรายได้ เยอะนะครับเป็นภาคที่ ถูกพัฒนา รองรับการขยายตัวของกรุงเทพไปสมุทรปราการไปภาคตะวันออกหมดเลยนะครับ สุวรรณภูมิอะไรเงี้ยขึ้นมอเตอร์เวย์ถนนโอ้โห การขนส่งโลจิสติกของไทยภาคตะวันออกเลยเป็นภาคที่มีความสำคัญมากๆครับ ต่อไปครับ ภาคใต้ ภาคใต้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นภาคที่ มี ลักษณะ ความสำคัญก็คือเป็นมีทั้งเทือกเขา มีทั้งทะเล แหล่งท่องเที่ยวทะเลต้องนึกถึงภาคใต้ใช่ไหมครับก็จะมีทั้งหมดสิบสี่จังหวัดนะก็จะแบ่งออกเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยภาคใต้ฝั่งอันดามัน และลักษณะทางภูมิศาสตร์ของภาคใต้เนี่ยครูไกด์อยากจะ ให้ผู้เรียนจำว่าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับตั้งแต่ชุมพรนะครับสุราษฎร์นครศรีธรรมราชเนี่ยลักษณะชายฝั่งอ่าวไทยเนี่ยเกิดจากการยกตัวของเปลือกโลก อันนี้ผู้เรียนจำไว้นะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยยกตัว ตรงกันข้ามนะ ถ้าเป็นฝั่งอันดามันนะบริเวณ ทะเลอันดามันมหาสมุทรอินเดียเนี่ย มันจะเกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลกดังนั้นทะเลจะลึกอันดามันทะเลจะลึกชายฝั่งของทะเลอันดามันจะเว้าแหว่ง เพราะมันลึกตรงกันข้ามนะถ้าเป็นอ่าวไทยมันจะราบเรียบนะฮะมันมีที่ราบเยอะเพราะมันยกตัวฮะดังนั้นอาณาจักรโบราณต่างๆเนี่ยมักจะตั้งอยู่บริเวณ ฝั่งอ่าวไทยเช่น ตามพอลิงตามพระลิงนะฮะที่นครศรีธรรมราชศรีวิชัยจะตั้งอยู่บริเวณอ่าวไทยหมดเลยนะครับเพราะเป็นเกิดจากการยกตัวนะครับ เราจะมาดูว่ามันมีจังหวัดอะไรบ้างล่ะนะที่ควรจะรู้เนาะก็จะมีชุมพรนะนี่เป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะชุมพร สุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานะครับปัตตานี ยะลา ยะลาเป็นจังหวัดที่อยู่ใต้สุดของไทยอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เป็นจังหวัดที่ไม่มีทะเลนะ ยะลาไม่ติดทะเลนะครับนราธิวาสครับ อ่าอันนี้ติดฝั่งอ่าวไทยนะฮะแต่ถ้าเป็นฝั่งอันดามันก็จะไล่มาตั้งแต่จังหวัดระนองฮะ พังงาครับกระบี่ครับภูเก็ต ตรัง แล้วก็จังหวัดสตูลในนี้เป็นภาคใต้สิบสี่จังหวัดนะครับ ภูมิประเทศครับ ภาคใต้เนี่ยก็จะมีแนวทิวเขา ไม่ว่าจะเป็นแนวทิวเขาที่มีชื่อว่าทิวเขานครศรีธรรมราชทิวเขาภูเก็ต เทือกเขาสันการาคีรีผู้เรียนเน้นสันการาคีรีนิดนึง สันการาคีรีเป็นเทือกเขาที่กั้นไทยกับมาเลเซีย นะครับวางแนวตะวันออกตะวันตก ไม่เหมือนเพื่อนเขานะฮะ ถ้าเป็นนครศรีธรรมราชจะวางแนวเหนือใต้ภูเก็ตวางแนวเหนือใต้ยกเว้นสันการาคีรีวางแนวตะวันออกตะวันตกครับ แล้วภาคใต้เนี่ย จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่เยอะนะครับและมีความสวยงามอย่างมากอย่างบริเวณอ่าวไทยเนี่ยบริเวณฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะมี ลากูน ลากูนก็คือ ทะเลสาบน้ำเค็มขนาดใหญ่นะฮะ ถือว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็อยู่ที่ทั้ง สงขลาพัทลุง ผู้เรียนลองเดาสิ นั่นคือที่ไหน นะ นั่นก็คือ ทะเลสาบสงขลานั่นเองนะครับรวมถึงทะเลน้อยที่พัทลุงด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งของทะเลสาบสงขลานะครับถือว่าเป็นลากูนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับโอเคภาคใต้แล้วมีแม่น้ำไหมแม่น้ำในภาคใต้จะเป็นแม่น้ำสายเล็กๆมันไม่ได้เป็นแม่น้ำสายยาวเช่นอาจจะมีแม่น้ำตาปีที่สุราษฎร์ธานีนะครับแม่น้ำโกลกเนี่ยที่ กั้นระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับอันนี้ก็คือภาคใต้ของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยหากเรา เรียงนะครับเรียงขนาด ผู้เรียนเปรียบเทียบขนาดพื้นที่แต่ละภาคของไทยนะฮะเรียงลงมาเลยมากสุดไปจนถึงน้อยสุดนี่ภาคที่มีพื้นที่นะครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย ก็ต้องเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคอีสานนั่นเอง แต่ทำไมประชากรน้อย ก็เพราะว่าลักษณะทางภูมิศาสตร์ใช่ไหมครับเป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำเป็นดินเค็ม อีสานคนก็เลยอพยพย้ายถิ่นมากที่สุด ใหญ่เป็นอันดับสองลงมาก็คือภาคเหนือครับภาคเหนือเป็นอันดับสองของประเทศไทย นะครับ อันดับสามของไทยก็คือภาคกลางนะภาคกลางเป็นอันดับสามแต่มีประชากรหนาแน่นที่สุดนะ เพราะว่าเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ติดทะเล เป็นเมืองหลวงอะแหล่งรวมเศรษฐกิจ อันดับสี่ภาคใต้ครับอันดับห้าภาคตะวันตกและ อันดับสุดท้ายภาคตะวันออกครับอันนี้คือภูมิศาสตร์ประเทศไทยที่อยากให้รู้นะครับ ก็สรุปภูมิศาสตร์ประเทศไทยไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครูไก้ค่ะ ได้เรียนรู้ความแตกต่างทั้ง หก ภูมิภาคของประเทศไทยกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมมาเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ เรียนรู้กันได้ทุกที่ทุกเวลา ผลิตโดยสถานีวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับครูไกด์และพิลนุชนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ